จะเอาใครมาร่วมรัฐบาลก็ได้เพราะอำนาจอยู่ในมือของนายก จะปรับครม.ยังไงก็ได้ จะเอาก้าวไกลเข้าก็ยังได้เลยนะครับพี่น้องเห็นไหม วันนี้ผมดูคุณธนาธรสัมภาษณ์นะครับ เห็นไหมว่า สมัยนี้ไม่มีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ เห็นไหม ก็รอแล้วครับรอสมัยหน้า ถ้าอภิปรายกันแล้วเดี๋ยวครับ เกิดรอยแผลรอยร้าว ซัดกันอีลุงตุงนางแล้วมาปรับครม.แล้วมาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันมันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นวันนี้ก้าวไกลเองก็ จึงจำเป็นต้องรอไงครับ ไม่มีการยื่นอภิปรายไหม นี่เป็นไง นี่นักวิชาการเสื้อกล้ามอย่างMarkPitbullก็วิเคราะห์เป็นกันด้วย เห็นด้วยไหมครับพี่น้อง นะวันนี้คุณเศรษฐาก็เลยอันสบายกู ตอนแรกคิดว่าจะมาเป็นนายกแค่ชั่วคราวงั้นกูก็ติดชึ่งยาวเลยตอนนี้ ยังไงก็ต้องลากพ้นพฤษภาให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับเพื่ออะไรเพื่อสวหมดอายุ อันนั้นก็เลยถือโอกาสเที่ยว ไปประเทศนั้นประเทศนี้เพราะว่าไปก็ไม่ได้เรื่องในราวหรอก ใช่ไหมเพราะว่าประเทศนี้ยังไม่มีงบประมาณแผ่นดินจะทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ ทำได้แต่งาน ต่อเนื่องงานเก่าครับงานเริ่มต้นใหม่จะตกลงอะไรกับใครก็ไม่ได้นะ เพราะไม่มีงบประมาณเนี่ยครับงบประมาณยังไม่ผ่านอย่าลืมนะพี่น้องนี่คือเหตุผลว่า ทำไมไม่มีใครสนใจ เลยว่าจะต้องรีบเอาทำงบประมาณให้เสร็จนะครับ นะ ผมเลยนึกถึงนะเคยดูหนังนะ โจรเนี่ยนะ เวลามันจะปล้นเนี่ยนะ มันจะรวมหัวกันปล้นใช่ไหม ประชาชนที่ถูกปล้นชัยชนะใช่ไหมเพราะชัยชนะจากการเลือกตั้งนี่เป็นของพรรคก้าวไกลใช่ไหม แต่ว่าถูกปล้นไป โดยการรวมหัวกันปล้นเหมือนกับโจรนะ แต่โจรเนี่ยนะครับคุณเห็นไหมว่าถ้าคุณดูหนังเนี่ย ตอนปล้นก็ร่วมกันครับแต่ตอนแบ่งสมบัติเนี่ยครับ แบ่งแย่งกันหักหลังกัน นะเห็นไหม ผมก็เลยเอายืมชื่อหนังมาเป็นชื่อตอนนี้ว่า ไม่มีสัจจะครับ งั้นผมต้องรู้เลยว่าดิว นะครับดิวนั้นมีจริงแน่นอน นะครับเพียงแต่ว่า มันมีข้อผิดพลาดทางเทคนิค ไม่สามารถที่ปฏิบัติตามนั้นได้ ก็เลยมีการหักกันไปหักกันมาบิดกันไปบิดกันมาจนทุกวันนี้ นะครับเราก็เลยจะต้องรอต่อไปเรื่อยๆนะครับให้เหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ผ่านไปอย่างเช่นวันนี้ เราทำอะไรไม่ได้มากต้องรอจนกว่าสวจะหมดอายุแล้วมีการเลือกสวชุดใหม่ แล้วก็สวก็จะไปแต่งตั้ง กรรมการอิสระใช่ไหมพวกอะไรนะองค์กรอิสระ แล้วหลังจากนั้นโฉมหน้าการเมืองไทยจะเปลี่ยนไป ผม ฟันธงไว้ก่อนนะว่าอาจจะเป็นการตั้งรัฐบาลร่วมกันระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล